สวัสดีพี่ๆนักวิ่งทุกคนนะครับมอสจากช่องนักวิ่งมีกล้ามนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอาการเมื่อยล้าที่เกิดจากการวิ่งว่าเราจะมีการลดอาการเมื่อยล้าอย่างไรและจะฟื้นฟูร่างกายในช่วงที่เรามีความเมื่อยล้าอย่างไรนะครับก่อนที่จะไปฟังนะครับว่าวิธีลดอาการเมื่อยล้ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมนะครับจะให้พี่ๆนะครับดูกราฟกราฟหนึ่งครับผมตั้งชื่อว่ากราฟแห่งความเมื่อยล้านะครับ กราฟนี้ก็จะประกอบไปด้วยส่วนสามส่วนครับก็คือ จุดเริ่มต้นหรือจุดสตาร์ทแล้วก็มี ช่วงที่เป็นเส้นโค้งสีเหลืองนะครับเรียกว่าช่วงอ่อนแอแล้วก็เส้นโค้งสีแดงเรียกว่าช่วงพัฒนา ทีนี้ครับมาทำความเข้าใจทีละส่วนครับจุดเริ่มต้นก็คือจุดที่เรานำโปรแกรมไปใส่ครับไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมการวิ่ง interval โปรแกรมการวิ่ง tempo จะเป็นโปรแกรมการวิ่ง long run ก็ได้นะครับเมื่อเราใส่โปรแกรมการวิ่งพวกนี้ลงไปนะครับแล้วเราไปทำตามโปรแกรมนะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราก็คือเมื่อเราวิ่งหนักๆมาใช่ไหมครับร่างกายของเรามันจะ down ลงไปครับ มันจะเป็นช่วงขาลงตามเส้นสีเหลืองเลยครับเนื่องจากกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นต่างๆของเราเนี่ยมันเกิดอาการฉีกขาดเล็กน้อยนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะครับที่เกิดหลังจากการออกกำลังกายมันก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยดาวลงไปผมเรียกช่วงนี้ว่าช่วงอ่อนแอนะครับเส้นสีเหลือง ซึ่งช่วงอ่อนแอเนี่ยสิ่งที่มันจะตามมาอย่างหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของอาการเมื่อยล้าครับ ทีนี้ถ้าเรามีวิธีการจัดการอาการเมื่อยล้าที่ดีในช่วงนี้นะครับกราฟมันจะค่อยๆเปลี่ยนขึ้นมาเป็นสีแดงครับ ผมเรียกช่วงสีแดงนี้ว่าช่วงพัฒนาครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงให้ความสำคัญนะครับกับการดูแลเรื่องของความเมื่อยล้าหลังจากการวิ่งนะครับเพราะเวลาช่วงพัฒนามันขึ้นมานะครับมันไม่ได้ขึ้นกลับมาที่จุดสตาร์ทเหมือนเดิมนะครับแต่สังเกตว่ามันขึ้นไปสูงกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นข้อดีของการดูแลอาการเมื่อยล้านะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าไอการดูแลอาการเมื่อยล้านะครับเพื่อให้ร่างกายของเรามีช่วงพัฒนาที่ดีเนี่ยเราจะสามารถดูแลอย่างไรได้บ้างทีนี้ครับหลายๆคนนะครับยังสงสัยนะครับว่าอาการเมื่อยล้ามันจะมีอาการเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็มันแตกต่างกับอาการบาดเจ็บอย่างไรบ้างนะครับหลายๆคนเนี่ยสับสนระหว่างคำว่าเมื่อยล้าแล้วก็บาดเจ็บนะครับอาการเมื่อยล้าเนี่ยให้สังเกตง่ายๆก็คือมันจะมีระยะเวลาของการเกิดอาการเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันประมาณนั้นครับไม่เยอะไปกว่านี้นะครับซึ่งอาการเมื่อยล้าเนี่ยถ้าเป็นปกตินะมันก็จะสามารถหายได้เองนะครับก็มันจะเป็นอาการที่ไม่ค่อยน่ากังวลนะครับแล้วก็วิธีที่เราจะสังเกตด้วยความรู้สึกง่ายๆก็คือถ้าเราปวดเมื่อยตรงไหนนะครับให้เราเอามือก็ได้ครับสมมติเราปวดแขนเนี่ยก็ให้เอามือลงไปกดครับ มันจะไม่มีอาการเจ็บนะครับสำหรับการเมื่อยล้าแต่ถ้าเป็นการบาดเจ็บเนี่ยเราเอามือไปกดเนี่ยมันจะเจ็บปรี๊ดเลยครับมันจะสะดุ้งขึ้นมาเลยนะครับหรือบางคนเนี่ยไปแตะนิดเดียวก็แตะไม่ได้นะเพราะมีอาการบาดเจ็บมากนะครับแล้วก็กรอบระยะเวลาของอาการบาดเจ็บเนี่ยมันก็จะมีเวลาตั้งแต่ เจ็ดวันขึ้นไปนะครับสองบางคนเจ็บเป็นเดือนเจ็บเป็นปีก็มีนะครับสำหรับการบาดเจ็บอันนี้ก็คือความแตกต่างครับ ทีนี้อาการเมื่อยล้าครับมันไม่ได้เป็นอาการที่น่ากลัวนะครับ อย่างที่เราบอกว่าถ้าเราจัดการอาการเมื่อยล้าได้ดีนะครับ กราฟในช่วงพัฒนาของเราก็จะพุ่งขึ้นไปสูงนะครับ สูงกว่าตอนจุดสตาร์ทเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นนะครับอาการเมื่อยล้าเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นได้กับนักวิ่งที่อาจจะเพิ่งเริ่มมาวิ่งครับ เพราะว่ากิจกรรมก่อนหน้านี้ของเขานะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มมาวิ่งเนี่ยกิจกรรมก่อนหน้าเขา ไม่ได้มีการวิ่งมาก่อนนะครับ ร่างกายของเขาไม่เคยได้สัมผัสกับการวิ่งครับ เขาอาจจะเป็นคนที่ดูซีรีส์บ่อยๆ ดูทีวีบ่อยๆ เล่นแต่โทรศัพท์มือถือ หรือกิจกรรมอะไรก็ตามก่อนหน้านี้นะครับ แต่พอเขาเริ่มมาวิ่งเนี่ยร่างกายของเขาไม่คุ้นชินครับ ก็คือร่างกายของเขาไม่เคยได้รู้มาว่าการวิ่งมันจะเหนื่อยแบบนี้นะ การวิ่งมันจะหนักแบบนี้นะ ร่างกายมันจึงเกิดอาการดอมลงไปนะครับ ก็คืออ่อนแอช่วงอ่อนแอของเรานั่นเอง ซึ่งก็จะเกิดขึ้นได้กับนักวิ่งหน้าใหม่ครับ แต่สำหรับนักกีฬาเนี่ยอาการเมื่อยล้าอาจจะไม่ค่อยเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่านักกีฬาเนี่ยเขามีการวิ่งที่ค่อนข้าง สม่ำเสมอวิ่งทุกวันนะครับ ร่างกายของเขามันจดจำแล้วก็มันคุ้นชินนะครับ บางคนวิ่ง สิบ กิโลเมตรทุกวันเนี่ยก็ไม่เมื่อยล้านะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าตอนที่เขาวิ่ง สิบ กิโลเมตรวันแรกเขาจะไม่เมื่อยนะครับ แต่หมายถึงเขาวิ่งมาทุกวันนะจนปัจจุบันนะเขาสามารถวิ่งได้โดยที่ไม่มีอาการเมื่อยล้านะครับ แต่นักกีฬาก็จะมีอาการเมื่อยล้าในช่วงที่ เพิ่มโปรแกรมการฝึกหนักๆครับ เหมือนผมอ่ะปกติผมวิ่งโซนสองอยู่ที่เพจ หกจุดสามศูนย์ ผมก็จะวิ่งเพจ หกจุดสามศูนย์ ทุกเช้าเลยนะครับ เช้าละ ห้า กิโล โดยที่ไม่มีอาการเมื่อยล้าอะไรเลยนะครับ แต่ช่วงนี้ผมพยายามเปลี่ยนนะครับ อยากให้โซนสองเนี่ยอยู่ที่เพจ หกจุดศูนย์ศูนย์ กลมๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมก็ใช้โปรแกรมโดยการวิ่งเพจ หกจุดศูนย์ศูนย์ ห้า กิโล ทุกเช้าเลยนะครับ ปรากฏว่าผ่านไป สอง อาทิตย์มันมีอาการเมื่อยล้าขึ้นมานะครับ เพราะว่าร่างกายมันไม่ได้คุ้นชินกับเพจ หกจุดศูนย์ศูนย์ ว่าจะต้องวิ่งทุกวันนะครับ มันเคยวิ่งที่ความเร็วที่ช้ากว่านี้มาก่อน อันนี้ก็เป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้เกิดอาการเมื่อยล้าได้ ส่วนบางคนนะครับสงสัยว่าอาการเมื่อยล้าเนี่ยมันอันตรายไหม แล้วก็มัน มันจะส่งผลต่อการวิ่งของเราไหมนะครับ ข้อหนึ่งเลยก็คือถามว่าอันตรายไหม ไม่อันตรายครับ อาการเมื่อยล้าคืออาการปกติ และไม่ได้เป็นอาการที่น่ากังวลนะครับ เพราะว่าอาการเมื่อยล้ากับอาการบาดเจ็บมันไม่เหมือนกันอย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับ สองก็คืออาการเมื่อยล้าส่งผลต่อการวิ่งไหมนะครับ ก็ต้องบอกว่าส่งผลนิดหน่อยครับ เพราะเนื่องจากว่าอาการเมื่อยล้าเนี่ยมันก็จะทำให้การเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อส่วนต่างๆของเราเคลื่อนไหวได้ไม่เต็มที่ครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติวันนี้เราเมื่อยล้าแล้วพรุ่งนี้เราจะต้องไปวิ่งโปรแกรมวิ่งหนักๆ มันก็อาจจะส่งผลให้เราวิ่งได้ไม่ดีครับ อาจจะทำให้เราวิ่งแล้วเหนื่อยขึ้นก็ได้นะครับ อาจจะต้องใช้แรงมากกว่าเดิม หัวใจของเราก็จะเต้นสูงขึ้นเหนื่อยขึ้น หรือเราอาจจะวิ่งโปรแกรมนั้นไม่สำเร็จเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงควรรีบกำจัดอาการเมื่อยล้าออกไปให้ไวที่สุด เพื่อไม่ให้กระทบต่อโปรแกรมการซ้อมของเรานะครับ พูดเกริ่นกันมาประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า สาม วิธีที่จะช่วยลดอาการเมื่อยล้าจะมีอะไรบ้างนะครับ จะเป็นวิธีการลดอาการเมื่อยล้าฉบับช่องนักวิ่งมีกล้ามเลยนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับที่จะช่วยลดอาการเมื่อยล้าได้นะครับ ก็คือเรื่องของการพักผ่อนครับ การพักผ่อนเนี่ยเป็นวิธีลดอาการเมื่อยล้าที่ดีที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าในช่วงที่ร่างกายของเราได้นอนหลับพักผ่อนนะครับ มันจะมีการซ่อมแซมฟื้นฟูตัวเองในระหว่างที่เรานอนอยู่แล้วนะครับ ร่างกายของเรามันค่อนข้างที่จะเก่งนะครับ สามารถซ่อมแซมตัวเองได้ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ควรจะนอนให้ได้ หก จนถึง แปด ชั่วโมงต่อวันนะครับ เพื่อที่ร่างกายของเรามันจะได้ซ่อมแซมอย่างเต็มที่ แต่สำหรับคนที่อาจจะนอนได้ไม่ถึง แปด ชั่วโมง หก ชั่วโมงเนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่าร่างกายของเราจะฟื้นฟูไม่ดีนะครับ เหมือนผมเองมีเวลานอนแค่ หก ชั่วโมงต่อวัน แต่ผมรู้สึกว่าการนอนของผมเนี่ยมีคุณภาพมากๆ เพราะว่าเวลาผมตื่นนอนขึ้นมา ร่างกายของผมจะค่อนข้างสดชื่นและเฟรชอยู่ตลอดเวลานะครับ นั่นเพราะว่าผมมีการดูแลช่วงเวลาก่อนนอนที่ดีครับ ช่วงเวลาก่อนนอนเนี่ยก็จะเป็นช่วงตั้งแต่ หนึ่ง ชั่วโมงก่อนนอนและ สอง ชั่วโมงก่อนนอนนะครับ สิ่งที่เราไม่ควรทำเลยก็คือเราไม่ควรรับประทานอาหารในช่วงที่ ใกล้จะนอนนะครับ เพราะว่าแทนที่ร่างกายของเราจะได้เอาเวลาไปซ่อมแซมฟื้นฟูนะครับ มันกลับจะต้องเอาเวลาไปย่อยอาหารให้หมดก่อนนะครับ มันก็จะรบกวนการนอนของเรา อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ไม่ควรทำเลยก็คือ เราไม่ควรทำให้ตัวเองตื่นตัวก่อนที่เราจะนอนนะครับ อย่างเช่นเล่นโทรศัพท์มือถือ มีหน้าจอ มีแสงสีฟ้าจากหน้าจอออกมา หรือจะเป็นการ ดูหนัง ดูละครอะไรที่มันมีฉากแอคชั่น ฉากบู๊ หรือจะเป็นหนังผีอย่างเงี้ยครับ มันทำให้เราตื่นตัว และมันก็จะไปรบกวนการนอนของเรานะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราไม่ควรทำ เราก็ควรจะปิดไฟนะครับ ก่อนนอนสักครึ่งชั่วโมงก็ได้นะ ปิดไฟให้มืดสนิทเลย แล้วก็ปรับอุณหภูมิในห้องของเรานะครับ พัดลมหรือแอร์ก็ตามนะครับ ให้มีความเย็นนิดหน่อยนะครับ ร่างกายของเรามันชอบอากาศเย็นๆอยู่แล้วครับ แต่สำหรับบางคนที่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาให้เราหลับสบายที่สุดนะครับ แล้วก็ในวันพักนะครับ การพักผ่อนเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นการนอนอย่างเดียวครับ สมมติว่าเราซ้อมเจ็ดวันนะครับ เรามีวันพักอยู่หนึ่งวัน เอ่อ ไอ้วันพักนั้นน่ะ แทนที่เราจะพักไปเฉยๆนะครับ ให้เราไปพักด้วยการทำกิจกรรมที่มันมีการกระตุ้นกล้ามเนื้อเบาๆนะครับ สำหรับนักวิ่งก็อาจจะเป็นการเดินหรือเป็นการจ็อกกิ้งก็ได้นะครับ แต่ต้องมั่นใจนะครับว่ากิจกรรมนั้นมันเบากับเราจริงๆ ไม่ใช่ว่าเราไปเพิ่มภาระงานให้กับ กล้ามเนื้อของเราในวันพักนะครับ การเดินก็เดินให้สบายครับ อาจจะเป็นการเดินหญ้าหรือเป็นการจ็อกหญ้าก็ได้นะครับ ไอการทำกิจกรรมเบาๆแบบเนี้ย มันจะช่วยให้เลือดเข้าไปเลี้ยงกล้ามเนื้อส่วนนั้นๆได้ดีครับ ก็จะทำให้ร่างกายของเราฟื้นฟูได้ไวยิ่งขึ้นนะครับ เรื่องที่สองนะครับก็คือเรื่องของอาหารการกินนะครับ เอ่อ สารอาหารการกินเนี่ยผมแนะนำว่าหลังวิ่งไม่ควรงดอาหารนะครับ ไม่ว่าจะเหตุผลใดก็ตาม ไม่ว่าคุณจะวิ่งเพื่อสุขภาพ วิ่งเพื่อพัฒนาความสามารถ หรือจะเป็นการวิ่งลดน้ำหนัก คุณไม่ควรลดอาหารนะครับ หลังจากการวิ่ง เพราะว่าตอนที่เราวิ่งมาเนี่ยร่างกายของเรามันสูญเสียพลังงานนะครับ สูญเสียสารอาหารอะไรต่างๆออกไป เราก็ควรจะมีการเติมกลับเข้าไปให้ทันนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมจะให้เติมกลับเข้าไปนะครับ ก็ประกอบด้วยคาร์โบไฮเดรตและก็โปรตีนนะครับ สัดส่วนที่จะให้กินก็คือโปรตีนหนึ่งเท่าต่อน้ำหนักตัว คาร์โบไฮเดรตหนึ่งเท่าของน้ำหนักตัว อย่างเช่นผมเป็นคนที่น้ำหนักตัว หกสิบ กิโลกรัมนะครับ นั่นหมายความว่าผมจะต้องกินโปรตีน หกสิบ กรัม และกิน คาร์โบไฮเดรต หกสิบ กรัม เอ่อหลายๆคนเข้าใจผิดนะครับ สมมติว่าโปรตีนเนี่ยเราจะกินจากอกไก่ อกไก่มีน้ำหนัก หนึ่งร้อย กรัม เราก็เลยเหมาว่ามีโปรตีน หนึ่งร้อย กรัม จริงๆไม่ใช่นะครับ อกไก่ หนึ่งร้อย กรัมเนี่ยให้โปรตีนแค่ ยี่สิบ จนถึง ยี่สิบห้า กรัมเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งวิธีง่ายๆนะครับที่เราจะรู้ก็คือ search ไปในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ ว่าสมมติวันนี้เราจะกินไข่ไก่เป็นโปรตีนหลัก เราก็พิมพ์ไปนะครับว่าไข่ไก่หนึ่งฟองให้โปรตีนกี่กรัม แล้วเราก็ลองไปคำนวณดูครับว่าเราต้องกินไข่กี่ฟองถึงจะได้โปรตีนนะครับหนึ่งกรัมต่อน้ำหนักตัว ลองไปคำนวณดูนะครับ แล้วก็ ส่วนอาหารที่จะเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ก็คือเรื่องของน้ำครับ น้ำดื่มเนี่ยทานให้ได้สัก สองถึงสาม ลิตรต่อวันนะครับ เพราะว่านักวิ่งเนี่ยเสียเหงื่อค่อนข้างเยอะนะครับ นอกจากน้ำที่จะกินเข้าไปแล้วก็จะต้องมีเกลือแร่ด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาวิ่งเนี่ยเหงื่อมันไม่ได้ประกอบด้วยน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหงื่อมันก็จะมีพวกวิตามินและแร่ธาตุเข้าไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องกินเกลือแร่เติมกลับเข้าไปด้วย แล้วก็อาหารนะครับที่จะเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ครับเป็นอาหารที่ผมชอบกินเวลามีอาการเมื่อยล้านะครับ เพราะว่าอาหารที่ผมกินเนี่ยมันจะมีโพแทสเซียมค่อนข้างสูงนะครับ ช่วยเรื่องในการฟื้นตัวได้ดีนะครับ อย่างที่หนึ่งเลยก็คือน้ำมะพร้าวครับ เออ น้ำมะพร้าวน้ำหอมครับ ผมก็จะกินแทนเกลือแร่นะครับ ถ้าวันไหนไม่ได้กินเกลือแร่ก็จะกินน้ำมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยแทน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ชอบมากๆเลยก็คือกล้วยครับ กล้วยก็มีโพแทสเซียมสูงครับ แล้วก็ช่วยป้องกันภาวะความเป็นกรดในร่างกายนะครับ เวลาเราวิ่งร่างกายมีความเครียดนะครับ ร่างกายจะอยู่ในสภาพที่มีความเป็นกรดสูง เพราะฉะนั้นเวลาเรากินกล้วยกลับเข้าไป กล้วยก็จะช่วยป้องกันภาวะความเป็นกรดตรงนี้ได้นะครับ ที่สำคัญกล้วยเนี่ยค่อนข้างอร่อย แล้วก็ให้พลังงานสูงด้วย มีคาร์โบไฮเดรตที่ค่อนข้างเยอะนะครับ บางคนเอากล้วยไปกินก่อนวิ่ง ก็สามารถช่วยป้องกันอาการตะคริว หรืออาการเมื่อยล้าได้นะครับ กินก่อนวิ่งก็ได้ หลังวิ่งก็ได้ แล้วก็อย่างสุดท้ายครับที่จะช่วยลดอาการเมื่อยล้าก็คือเรื่องของ เทคนิคการแช่น้ำแข็งครับ เวลาเราไปวิ่งหนักๆมานะครับ กลับมาบ้านเนี่ย สิ่งที่ผมจะทำเลยก็คือการลงไปแช่น้ำแข็งครับ เหมือนการแช่น้ำแข็งเนี่ยมันจะเป็นการน็อกอาการบาดเจ็บไม่ให้มันเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าเวลาเราไปวิ่งมาเนี่ยกล้ามเนื้อของเรามันมีอาการช้ำ มีอาการ เอ่อฉีกขาด กล้ามเนื้อของเรามีอาการฉีกขาดอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ เรามาน็อกน้ำแข็งครับ เพื่อไม่ให้การฉีกขาดของมันนั้นเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อไม่ให้การอักเสบของมันนั้นมากยิ่งขึ้น เป็นการน็อกไว้นะครับ ซึ่งการแช่น้ำแข็งก็จะมีหลายแบบครับ ถ้า เราแช่ด้วยน้ำแข็งที่มันเย็นมากๆ เราก็อาจจะ ใช้วิธีการแช่ลงไปแช่หนึ่งนาที แล้วก็ออกมาพักในอุณหภูมิปกติ สามสิบ วิ แล้วก็ลงไปแช่ใหม่อีกหนึ่งนาที สลับวนไปแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือ หรือถ้าน้ำแข็งที่เราแช่มันไม่ได้เย็นมาก ก็อาจจะเป็นการแช่ต่อเนื่องไปเลยนะครับ สิบถึงสิบห้า นาที ก็สามารถทำได้นะครับ เวลาลงไปแช่นะพยายามอย่าแช่ให้มันเกินราวนมขึ้นมานะครับ ก็คือให้อยู่ต่ำกว่าระดับหัวใจของเรานะครับ อย่าแช่พ้นระดับหัวใจขึ้นไป มันอาจจะส่งผลไม่ดีก็ได้นะครับ อาจจะเกิดอันตรายได้ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่จะช่วยลดอาการเมื่อยล้าได้นะครับ สำหรับวิธีการลดอาการเมื่อยล้านะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากติดตามช่องนักวิ่งมีกล้าม แล้วก็อาจจะฝากติดตามช่องทางส่วนตัวไว้ด้วยนะครับ Facebook แล้วก็ IG ของผมนะครับ ฝากติดตามกันไว้นะครับ จะได้มานั่งพูดคุยเรื่องของการวิ่งกันอีกบ่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ